คุณผู้ชมครับผมได้อ่านบทวิเคราะห์นะครับของ CPALL นะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่เขารายงานมาให้นักลงทุนทราบนะครับหลายบริษัทมีการปรับเป้านะครับ รายได้กำไรของ CPALL เพิ่มด้วยหลังจากที่ไตรมาส 1รายงานกำไรออกมาครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็เลยหยิบยก CPALL ครับมาพูดคุยกันนะครับให้นักลงทุนรู้จักกันมากขึ้นครับ CPALL เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในนามของร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับแต่คุณผู้ชมครับ CPALL ถือบริษัทที่เป็นบริษัทลูกไว้มากมายนะครับตามภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอของคุณผู้ชมนี้นะครับ CPALL ครับถือบริษัทไว้เยอะมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Counter Service นะครับ CP ค้าปลีกและการตลาดนะครับ Retail Link ไทยสมาร์ทการ์ดนะครับ GoSoft M A M Heart นะครับ Dynamic ศึกษาพิวัฒน์โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์นั่นเองแหละครับบริษัทปัญจธารานะครับแล้วก็มีเซเว่นแคตตาล็อกออเดอร์บุ๊กสมายเอ็กซ์ต้าแล้วก็ธุรกิจคัดสรรนะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับแต่ใครหลายคนบอกว่าที่ถือหุ้นไปที่ถือบริษัทสัดส่วนการถือหุ้นแต่ละบริษัทย่อยของเขานะครับถ้าเราลองมาดูกันเต็มๆนะฮะก็จะเห็นครับว่าโครงสร้างรายได้ของบริษัทนะฮะส่วนใหญ่จะมาจากธุรกิจหลักนั่นก็คือการค้าปลีกดังภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้แหละครับจะเห็นได้ฮะว่าร้านสะดวกซื้อนะครับทำรายได้เป็นสัดส่วนนะฮะ 92% นะครับในปี 2554 ครับส่วนธุรกิจอื่นๆที่ผมไล่เรียงไปเมื่อกี้นะฮะอยู่แค่ 8% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นรายได้หลักๆจะต้องไปดูนะครับในส่วนของธุรกิจ 7-Eleven ยอดขายเขาเป็นอย่างไรนะครับสาขาเขาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับจะดูภาพต่อไปนี้นะครับนั่นก็จะเห็นภาพนะครับว่า สาขาของบริษัทเนี่ยทั้งหมดนะครับผมยกแค่ปี 2554 มาแล้วกันจริงๆแล้วไตรมาส 1เขาเปิดเพิ่มอีก 200 สาขาเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนะฮะ ปี 2554 มี 6,000 ขออภัยครับคุณผู้ชมครับ 6,276 สาขานะครับสังเกตว่าจะเป็น สาขาของบริษัทเนี่ยที่เปิดเพิ่มขึ้นนะครับ 92 บริษัทเท่านั้นจะเป็นร้านแฟรนไชส์นะครับเยอะที่สุดคือ 343 สาขานะครับแล้วก็ร้านค้าที่ได้รับสิทธิ์ช่วงในอาณาเขตนะครับมีอยู่แค่ 51 สาขาเท่านั้นเองนะครับการเปิดสาขาเพิ่มแล้วไปที่ร้านแฟรนไชส์อย่างนี้นะครับชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า 7-Eleven มองแล้วนะครับว่าการทำแฟรนไชส์เนี่ยจะทำให้ยอดขายของเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะว่าเจ้าของเป็นคนลงมาดูธุรกิจด้วยตัวเองนะครับและนั่นแหละครับก็เป็นที่มาของการขยายสาขาจากนี้ต่อไปนะครับจะเน้นแฟรนไชส์มากที่สุดปีนี้เนี่ยมองแฟรนไชส์ไว้นะฮะวางเป้าการขยายสาขา500สาขามองแฟรนไชส์ที่จะขยายไปนะฮะ400สาขานะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอยากให้คุณผู้ชมดูภาพจากนี้ต่อไปนะฮะนั่นก็คือปัจจุบันเนี่ยร้าน 7-Eleven มีขนาดไหนแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยจำนวนร้านสะดวกซื้อทั้งหมดนะครับในประเทศในปี 2554 เนี่ยมี 11,908 แห่งนะฮะเป็นร้าน 7-Eleven นะครับคุณผู้ชมครับ กว่า 6,000 แห่งนะฮะ 6,276 แห่งเลยนะครับนี่คือภาพให้เราเห็นนะฮะว่าโอ้โห 7-Eleven เนี่ย มีการเติบโตมากมายขนาดไหนนะครับซึ่งหลายคนบอกว่าการที่ 7-Eleven เนี่ยประกาศว่าจะขยายสาขานะครับ500 สาขาต่อปี 500 สาขาต่อปีจะทำให้ทิศทางของการขยายสาขาดูเหมือนว่าจะลดลงนะฮะจะเห็นจากภาพกราฟเลยนะครับว่า ก็บอกไปแล้วแหละฮะตัวเลขมันโตขึ้นไงครับจำนวนสาขาโตขึ้นแต่เมื่อมีการประกาศจะขยายสาขา500 สาขาทุกปีนะฮะมันก็ทำให้สัดส่วนมันจะย่อลงมานะครับสำหรับสาขาเดิมต่อการขยายสาขานะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรครับ 7-Eleven นะครับประกาศไว้เลยนะฮะว่าจะขยายสาขาให้ถึง 7,000 สาขาในปี 2556 ครับแต่เพียงแค่ 500 สาขาคุณผู้ชมจะเห็นกราฟนะฮะว่ามันก็ยังโตได้อย่างต่อเนื่องหลายๆเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับว่า 7-Eleven นะฮะจะหมดทางทำมาหากินในประเทศไทยนะครับการขยายสาขา 500 สาขาเขายังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ ในไทยแต่ล่าสุดครับผมมีการไปถามนะครับผู้บริหารระดับสูงสุดเลย CEO นะครับคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะครับถึงแผนการขยายสาขาว่าจะมีไปต่างประเทศหรือเปล่านะฮะ คำตอบออกมาก็คือว่าเตรียมตัวไว้แล้วมีจริงๆด้วยลองไปฟังเสียงคุณก่อศักดิ์กันครับ
คือตอนนี้ CPALL เนี่ยเราได้ สิทธิการดำเนินธุรกิจ 7-Eleven เฉพาะแค่ในประเทศไทยนะเราก็คงยื่นขอกว้างขึ้นแต่ว่ายังไม่มีคำตอบ เราจะไปจีน เราจะไปเวียดนาม เราจะไปพม่า พวกนี้เรายื่นแล้วก็คุยว่าเมื่อไหร่เขาอยากให้เราก็ให้เราเลย
น่าจะเห็นภายในปีนี้หรือเปล่าคะ
คงจะสัก ปี2ปีนะผมยังปีนี้คงยังไม่เห็นอย่างยกตัวอย่างอย่างไปจีนมันอยู่ที่เขาจะให้มณฑลไหน
ค่ะ
มณฑลไหนมี พลเมืองเท่าไหร่ อันนี้เขาก็ยังไม่เห็นแต่เขาบอกว่าให้แน่นอน แต่ยังไม่บอกว่าจะให้มณฑลอะไร
เป็นยังไงฮะ นี่คือครั้งแรกนะฮะที่เปิดใจเลยนะครับ ถึงการขยายสาขาไปในต่างประเทศครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างขอนะฮะ แล้วก็โอกาสได้เนี่ยมีสูงอยู่แล้วแหละ เพราะว่าไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ถือว่าขยายสาขาเซเว่นได้ดีเหลือเกินนะครับ แต่คุณก่อศักดิ์บอกอย่างนี้ครับว่าในประเทศไทยเนี่ยยังขยายได้อีกเยอะ แต่ก็เตรียมพร้อมไว้ที่จะไปเวียดนามบ้าง พม่าบ้าง จีนบ้าง จีนไม่ได้ไปทั้งประเทศครับ เลือกมณฑลที่ดีๆ เจ๋งๆนะฮะ โอ้โห นี่แหละฮะ คือการเติบโตของ CPALL นะครับ ในการขยายสาขาที่คุณผู้ชมรู้จากที่เราที่แรกเลยนะครับ ปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ CPALL นะครับมีความน่าสนใจอยู่นะครับ นั่นก็คือการ เดินหน้าเรื่องของ การพัฒนาคนของ CPALL ครับ โดยเฉพาะล่าสุดนะครับ ปัญญาภิวัฒน์นะฮะ ก็เตรียมที่จะทุ่มลงไปอีก 800 ล้านครับ CPALL ในฐานะเป็นบริษัทแม่ก็จะใส่เงินลงไปนะฮะ 800 ล้านนะครับ สร้างอาคารเรียนใหม่นะครับ เป็นตึก 16 ชั้นนะครับ รองรับจำนวนนักศึกษาที่จะเพิ่มขึ้น แล้วก็มีทุนให้ด้วยละ 1,500 กว่าทุนนะครับ ทีนี้มาดูทิศทางของ CPALL กันต่อดีกว่าครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ไตรมาส 1 อย่างที่บอกกันไปนะครับว่า CPALL นะครับสามารถเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ที่จะทำกำไรออกมาดีนะครับ ดังภาพที่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แหละครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรทัดที่ 3 นะครับ Gross Profit นะครับ ถือว่าเติบโตได้ดีนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว 16%เทียบกับปีที่แล้ว 19%ครับ Net Profit นะฮะ คุณผู้ชมดูนะครับ Net Profit 74.4%เลยนะครับ ที่เติบโตขึ้นมานะครับ ในเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว แล้วก็เปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย 32.3%ครับ อยากให้ดู Gross Margin นะฮะ ไล่ลงมานะครับ 25.7%นะครับ ถือว่าสูงขึ้นมาด้วยนะครับ SGA นะครับ เปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับยอดขายเนี่ย จะสังเกตครับว่ามันลดลงมานะครับ จากเดิมคือ 22.1 นะครับ ก็ลดลงมาเหลือ 21.1 นะครับ จะเห็นได้นะฮะ ภาพนี้แสดงให้เห็นว่าอะไร แสดงว่ายอดขายของ 7-Eleven นะครับ เติบโตมากขึ้นไงครับ แล้วก็ 7-Eleven เข้าไปสู่ธุรกิจที่มี margin สูงนะครับ โดยเฉพาะอาหารครับ อาหารเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ก็ถือว่าสูงนะฮะ ปัจจุบันมีสัดส่วนของอาหารนะครับ 72.8 นะฮะ จาก 72.4 นะฮะ ในไตรมาส 1 ครับ แล้วก็ช่วงไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับ ขยายสาขาได้ 203 สาขาครับ คนอื่นคาดไว้แค่ 150 สาขานะฮะ แต่ขณะนี้ 203 สาขานะครับ ก็เท่ากับปัจจุบันมี 6,479 สาขานั่นเองแหละครับ คุณผู้ชมครับ แน่นอนครับ มันผลักดันให้ ยอดขายกับกำไรของ 7-Eleven เติบโตได้ทั้งยอดขายในปัจจุบันนะฮะในร้านปัจจุบันแล้วก็การขยายสาขานี่จึงไม่ผิดครับที่ทำให้หลายสำนักครับมาประเมินนะครับว่าตัว Net Profit หรือว่ากำไรสุทธินะฮะของ CP 7-Eleven เนี่ยฮะ CPALL 7-Eleven ตรงนี้แหละฮะจะมีการเพิ่มขึ้นดังกราฟตรงนี้นะฮะผมเอาของ Financial ไซรัสมาให้คุณผู้ชมดูนะครับลองดู Net Profit นะฮะทั้งปี 2012 นะครับจะโต 11,298 ล้านบาทเลยนะครับสำหรับตัวของ CPALL นะครับไม่หมดครับลองเอาอีกสำนักมาให้ดู UOB K เฮียนครับ จะเห็นนะฮะว่ามีการปรับประมาณการกำไรใหม่นะครับในปี 2012 นะครับเพิ่มขึ้นนะฮะ 17% นะครับเป็น 11,714 ครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นทิศทางในการเติบโตของ CPALL ที่ดูดีนะครับฟินันเซียไซรัสประมาณการ CPALL อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับว่า กำไรขั้นต้นไตรมาส 1ที่ดีกว่าคาดนะครับก็มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายนะครับมาอยู่นะครับที่ Target ให้ 44 บาทนะครับอัตรากำไรเติบโตต่อปีนะฮะมีการปรับเพิ่มขึ้นให้เป็น 24% ต่อปีนะฮะจากเดิม 20% ต่อปีนะครับ ผมยังเลือกบทวิเคราะห์ของ KGI มาด้วยนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะฮะว่าอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์แล้วก็กำไร ต่อทุนของเขานะฮะถือว่าเติบโตได้ดีเลยนะครับสูงกว่าเพื่อนครับสูงกว่า Big C นะฮะดูจุดฟ้าๆครับคุณผู้ชมครับสูงกว่า Big C สูงกว่า Home Pro สูงกว่า Makro สูงกว่าโรบินสันนะครับแล้วก็สูงกว่า Sector นะครับทั้งหมดเนี่ยเอามาให้คุณผู้ชมดูนะฮะขณะนี้การเพิ่มทุนของ CPALL นะครับกำลังที่จะมีนะฮะหลังจากที่ประกาศเพิ่มทุนแล้วก็ขึ้น XD กันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับราคาหุ้นบ้างนะครับไดรูทบ้างนะครับแต่ว่าในระยะยาวถ้าคุณผู้ชมดูทิศทางของเขานะครับดูการดำเนินธุรกิจของเขาแล้วจะไปบุกเวียดนามบุกพม่าไม่ใช่ปีนี้อีกปี2ปีดังที่คุณก่อศักดิ์บอกนะฮะบุกจีนนะฮะ นั่นหมายความว่าโอกาสเติบโตของ 7-Eleven ยังมีอีกเยอะครับสำหรับนักลงทุนยาวๆนะฮะก็ถือว่า น่าสนใจแต่สำหรับนักลงทุนสั้นๆนะฮะต้องไปดูทิศทางและราคากันอีกทีครับอย่าลืมครับนี่คือการเสนอข้อมูลเท่านั้นนะครับในการลงทุนอยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจลงทุนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนทุกครั้งด้วยครับนี่แหละครับคือช่วงลุยหุ้นเด่นครับ